หลังจากที่โลกออนไลน์แชร์คลิปเสียงระหว่างหญิงสาวกับพระภิกษุที่ถูกอ้างว่าเป็นหลวงพี่กาโตะพระนักเทศน์หนุ่มที่มีชื่อเสียงในภาคใต้และโด่งดังในโซเชียลซึ่งถูกโยงว่าแอบมีความสัมพันธ์กับสาวรายหนึ่งโดยล่าสุดเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาหลวงพี่กาโตะได้ลาสิกขาแล้วผ่านเพจ Facebook พงศกรจันแก้วซึ่งคือชื่อเดิมของหลวงพี่กาโตะได้โพสต์คลิปพิธีลาสิกขาของหลวงพี่กาโตะซึ่งระบุว่าวันนี้เวลา 21:34 น.เจ้าคณะภาค 16 พระราชวิสุทธิกวีเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชพระครูสิริธรรมาภิรัตน์เจ้าคณะอำเภอฉวางพระครูอัครธรรมโกวิทข้าพเจ้าขอลาสิกขาเพื่อยุติอุปสรรคต่างๆอนุโมทนาบุญด้วยพี่ๆแม่ๆน้องๆแฟนคลับทุกท่าน โดยในคลิปวิดีโอพระกาโตะกล่าวว่าในฐานะที่อาตมาภาพบวชเพราะโยมแม่ และหวังพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ให้กับโยมแม่ แต่ในเมื่อมีอุปสรรคอาตมาเป็นเพียงพระนวกะ จึงอ่อนในพระธรรมวินัยมาก เพื่อที่จะลบอุปสรรคนี้จึงตัดสินใจยุติในการดำรงเพศบรรพชิตจึงขอโอกาสขอขมาพระอาจารย์ทุกรูปและทำการลาสิกขาณวันนี้ ขณะที่รองศาสตราจารย์ดร.วิรชัยพุทธวงศ์หรืออาจารย์อ๊อดอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปกรรมศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กยืนยันว่าได้ตรวจเช็คคลิปเสียงระหว่างหญิงสาวกับพระภิกษุดังกล่าวในเบื้องต้นแล้วไม่มีการตัดต่อคลิปเสียงแต่อย่างใดเป็นของแท้ต่อเนื่องพร้อมเตรียมที่จะส่งภาควิชาฟิสิกส์วิเคราะห์เชิงละเอียดต่อไป